ฮ่องเต้องค์ใหม่เกรงใจในอิทธิพลของเรา ไม่น่าจะลงมือสะเพร่า เรื่องนี้ต้องมีเบื้องหลัง เจ้ารู้ไหมว่าใครเป็นคนลงมือ
ข้าไม่ทราบ ได้ยินว่าอาจเกี่ยวข้องกับเจ้าลัทธิควงฮาวา ฟางซิน
ฟางซินที่มาจากสำนักเดียวกับจักรพรรดิฉิน หรือว่าฮ่องเต้องค์ใหม่จะเริ่มสงสัยแล้ว
สงสัยแล้วจะทำไม แค่ให้เศษสวะคนนั้นขึ้นมาเป็นจักรพรรดิฉินหลิงก็ตลกพอแล้ว
คำของศิษย์น้องไม่ผิด ไหนๆก็ฉีกหน้ากันแล้ว พวกเราก็ลุยให้สุด อย่าหยุดแค่ครึ่งๆกลางๆ
ก็ดี ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ส่งคำสั่งไป
ศิษย์ทุกคน เตรียมบุกเมืองหลวง
อาจารย์ ผู้ดูแลของสำนักเสวียนหยุนถูกฆ่า พวกมันไม่มีทางยอมแน่ พวกเราควรรับมือยังไง ศึกมาเราก็สู้กลับเท่านั้นเอง แย่แล้ว สำนักเสวียนหยุนนำคนมาล้อมเมืองหลวงแล้ว ช้ากว่าที่ข้าคาดไว้ครึ่งชั่วยาม
คนของสำนักเสวียนหยุนตายที่เมืองหลวง ขอฮ่องเต้ฉินโปรดให้คำอธิบายที่ชัดเจน
คนของเจ้า ข้าชูยี่เป็นคนฆ่าเอง ถ้าคิดจะแก้แค้นก็เข้ามาเลย
ขอเตือนให้เจ้าคุกเข่าขอโทษเดี๋ยวนี้ มิฉะนั้นชาวเมืองทั้งหมดจะต้องถูกฝังไปพร้อมกับเจ้า
ข้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว ใครกล้าทำร้ายอาจารย์ของข้า
ฮ่องเต้ฉินแล้วยังไง พวกเราวางค่ายกลรอบนอกเมืองไว้เรียบร้อยแล้ว กลุ่มพิฆาตเก้าหมุนแห่งสวรรค์ ฟังให้ดี ข้าให้เวลาเจ้าเพียง 45 นาที ถ้าไม่ส่งตัวชูยี่ออกมา ทั้งเมืองนี้จะไม่มีใครรอด
เจ้า บังอาจนัก ไม่ต้องเสียเวลาพูดมาก พวกมันตัดสินใจแน่วแน่จะก่อกบฏแล้ว อาจารย์ พวกเขาทั้งสามตั้งค่ายกลไว้เป็นรูปสามเหลี่ยม รุกก็ได้ รับก็ได้หนา พวกเราจะทำยังไงดี พวกเขาทั้งสามก็แค่ผู้บำเพ็ญเพียรธรรมดาเท่านั้น ค่ายกลนี้ใช้พลังจากตำหนักเต๋า มีพลังน่าปวดหัวอยู่เหมือนกัน แต่ก็ต้องค่อยๆเจาะทะลวงเข้าไปเท่านั้น ห้ามเข้าใกล้ผู้อาวุโสใหญ่เด็ดขาด
ไม่เป็นไร คนที่มานี่แค่ร่างแยกพลังจิตเท่านั้น ไม่น่ากลัวอะไร
แล้วเจ้าไม่กลัวว่าร่างแยกของข้าจะฆ่าเจ้าหรอกหรอ
แค่ร่างแยกอ่อนหัดร่างเดียว เข้ามาในค่ายกลของข้าไม่ได้ด้วยซ้ำ แล้วจะทำอะไรข้าได้ ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่าเพิ่งพูดเร็วเกินไป ดูสิ นี่ไง ข้าเข้ามาแล้วไม่ใช่หรอ
ร่างแยกของเขาน่าจะโดนโจมตีจนสลายไปแล้วนี่นา ทำไมถึง นี่คือพลังของผู้สืบทอดจากนิกายหวนหลีอย่างนั้นหรอ
อีกแล้ว มรดกตกทอด พวกเจ้ามีความทะเยอทะยานอย่างอื่นบ้างไม่ได้เลยหรอ อย่างเช่น ฝึกฝนจนกลายเป็นเซียนด้วยตนเอง
ไร้สาระ เจ้าไม่รู้หรอกหรอว่ามรดกของนิกายหวนหลีสะสมจากผู้นำนิกายถึง5รุ่น แค่ได้มาก็สามารถทะลวงสู่ระดับมหาเซียนได้
ช่างเถอะ ข้าจะมาเจรจากับเจ้าเรื่องเงื่อนไข
กลัวขึ้นมาแล้วล่ะสิ
เปล่า ข้าให้เวลาเจ้า 20 นาทีในการออกจากที่นี่ ไม่งั้น จุดจบของพวกเจ้าจะเลวร้ายมาก
เจ้าคิดว่าข้าโง่หรือไง ชาวเมืองทั้งเมืองกับเจ้าคนเดียว เจ้าคิดว่าจักรพรรดิฉินจะเลือกใคร เจ้าหนุ่มปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม กลับบ้านไปเตรียมไม้ทำโลงศพให้ตัวเองเถอะ
ในเมื่อเจ้าแก่หัวขาวคนนี้คุยไม่รู้เรื่อง งั้นก็ไปหาอีก2คนที่เหลือเถอะ
ฝ่าบาท ไม่มีเวลาแล้ว ขอให้ตัดสินใจโดยเร็ว รออีกสักครู่ ท่านอาจารย์เคยบอกไว้ มันต้องมีทางออกแน่ ฝ่าบาท พวกเราจะลงมือเดี๋ยวนี้เลยไหม ใจเย็นก่อน เจ้าหมอนี่ชื่อชูยี่ เป็นคนรับมือยากมาก ถ้าเผลอแม้แต่นิดเดียวก็อาจพลาดได้ ปล่อยให้พวกมันสู้กันจนบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย เราค่อยออกมาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ เขาไปหาพวกเจ้าสองคนแล้วงั้นเหรอ ไอเด็กนี่ก็แค่มากวนประสาท พอถึงเวลาเราก็เปิดฉากโจมตีได้เลย ในเมื่อจักรพรรดิฉินเลือกจะปกป้องชูยี่ เช่นนั้นก็ให้ประชาชนทั้งเมืองนี้ตายไปพร้อมกับนิกายของข้า
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ